สวัสดีครับ วันนี้ HN Camping ก็จะมา ทำป๊อปคอร์นนะครับ อันนี้เป็นป๊อปคอร์น อันนี้เป็นเนยนะครับ อันนี้ตัวเอกนะครับก็เป็นเมล็ด นะเมล็ดข้าวโพดแห้งนะครับ เอาไว้ทำป๊อปคอร์นนะครับ อันนี้ผมตวงไว้เป๊กหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นเนยนะครับ เป็นเนยแท้ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับเนยก็แล้วแต่ชอบจะใส่เยอะใส่น้อยยังไงก็แล้วแต่เราชอบเลย ครับ ก็เดี๋ยวเรามาเรา มาทำ เลยนะครับ เราก็ เปิดไฟเบานะครับแล้วก็ ตั้งกระทะ ให้เนยละลาย ส่วนเนยนี่เราก็เราชอบนะครับใส่เยอะใส่น้อยได้ไม่ว่ากันนะครับ พอละลาย ได้สักระยะหนึ่งก็ใส่เมล็ดข้าวโพดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็คนตลอดเวลา ช่วงนี้ก็อาจจะเร่งไฟหน่อยได้ครับ จริงๆไอตัวหม้อทังเกนี่ก็มีฝานะครับแต่มันจะไม่ค่อยสะดวกในการเปิดปิดนะครับเราก็เลยเอาฝามา ฝาอื่นมานะครับ ก็น่าจะใกล้ได้เวลาที่ มันจะต้อง ระเบิด ออกมา ได้แล้ว ก็ฝาวางไว้ก่อนนะครับ กันมันกระเด็น กันมันระเบิดออกมาแล้วออกแล้วไม่ได้กินนะครับ ตกพื้น เริ่มระเบิดแล้วนะครับ เริ่มเบาไฟได้นะครับ โอเค ติ้งๆ มาเต็มหม้อนะครับ หอมมัน เรียบร้อยนะครับ อันนี้ เราอาจจะ เอาไป ใส่พวกผงปรุงรส นะครับ เอาไปใส่พวกผงปรุงรสระหว่างนี้ก็ได้ นะครับผม หรือจะใส่แค่เกลือน้ำตาลก็พอนะครับ อันนี้ก็ กินแล้วมันๆเพลินๆ แต่ถ้าใส่น้ำตาลใส่เกลือก็หวานเค็มมันนะครับผม หรือจะใส่พวกผงปรุงรสอย่างเช่น ไอ้ เอ่อ พวก ผงบาร์บีคิวนะครับ ผงปาปริก้า ผงรสชีสอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ใช้ได้ อันนี้ก็ ต้นทุน ถูกมากนะครับผม ต้นทุนถูกมากก็ ขอรีวิวการทำป๊อปคอร์น เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ